โอเคโอเคโอเคสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเรามารีวิวอะไรกันลูก
สวัสดีครับ น้ำ
<laughs> เรามารีวิวน้ำอันนี้คือน้ำ
น้ำ
ตันซันซูตันซันซูเกาเลียวโซดามันคือน้ำโซดาจากเกาหลี ของของอะไรอิชิตันใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ของอิชิตันอันนี้เป็นรสรสชาติอะไรลูก
มะนาวไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่
มันเป็น มะนาวมันอยู่ในเนี่ย
ฮะ
มะนาว
มะนาว
เนี่ยมะนาว
มะนาวน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งกับมะนาวโอ้ เราจะมาดูว่ารสชาติมันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปเพิ่งไปว่าดูก่อนนี่อ่าดูเดี๋ยว
เหมือนนะ
ยาวก่อนเปิด
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ sugar free ใช่ไหมมันมีน้ำตาลด้วยนะลูก มีน้ำตาลแล้วก็มีพลังงาน ห้าสิบต้องออกเท่าไหร่เนี่ยป๊าป๊ามองไม่เห็น มีอะไรบ้างไหนบอกป๊าดิ
ห้าสิบกิโลแคลอรี่
ห้าสิบกิโลแคลอรี่แล้วก็มีโซเดียมอ่ะ
โหยาก
โอ้ตา
แปดสิบมิลลิกรัม
ตาตั้งโอ๋นี่เล่นเกมเยอะไปไหมลูกฮะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ ตั้งแต่อันนี้มันคือ honey lemon เกาหลีเนี่ยโคเรียวใช่ไหมโคเรียว honey lemon โคเรียว นี่ honey lemon มีวิตามินซีด้วยใช่ไหมลูก ใช่
ใช่
ใช่ ทีนี้เราจะดูว่ารสชาติมันเป็นไง เดี๋ยวก่อนเปิดเปิดดูที่มีเสียงซ่าไหมป๊าป๊าเปิดดู
เขย่าก่อนดีป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็หกพุ่งกันดิ อ่ามีเสียงซ่าด้วยเพราะมีโซดา
ไปเดี๋ยวเต้นชิมเอง
เอ้ยชิมคนละคำนี่เออ
งั้นเต้นชิมกัน
นี่ได้ชิมก่อน
ไม่สบาย
รสชาติเป็นไงบอกบอกบอกเพื่อน
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วไงต่อ
หวาน
หวานแล้วไงต่อ
ใช่ไหม เปรี้ยวหวานใช่ไหม
มันก็มีน้ำผึ้ง
อืมเปรี้ยวหวานเนี่ย
อืม แล้วก็มีมะนาว มีน้ำผึ้งแล้วมีมะนาวแล้วก็
เปรี้ยวหวานใช่ไหมเลย
แล้วก็มันซ่าๆด้วย ใครไม่อยู่ในเฟรมเนี่ยคนนั้นจะอดอดได้เงินใช่ไหมอดได้ตังค์
ใช่
อดได้ตังค์ไปซื้อของเล่น รสชาติเป็นไงนะโอ
เหมือนอิชิตันใส่โซดาอิชิตัน original เลย
อิชิตัน original ใส่โซดา ไม่ใช่ original ดิ
original ไงน้ำผึ้งอ่ะ
ไม่ใช่ original ดิมันก็คือน้ำผึ้งมะนาว
อืมใส่โซดา
ใส่โซดา
ป๊าป๊า
มันมีกลิ่นหอมนะหอมอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ป๊าป๊าอันนี้ก่อนเลย
แต่เย็นๆลูกเอา
ไม่ร้อน
เราต้องเอานี่ก่อน ตันซันซูโคเรียวโซดา honey lemon นะครับ หอมๆแล้วก็มีกลิ่นมะนาวโซดา รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ แคลอรี่ก็น้อยหน่อย ห้าสิบใช่ไหมกี่
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับ ก็ถือว่า เอาไว้ลดน้ำหนักได้ ใช่ไหมตั้งแต่
ใช่
เหมาะสำหรับมามา
เหี่ยวต่างหากโอ้ยเหี่ยวตัวสูงยังไม่ได้อ้วน
เหี่ยว เหี่ยวตัวสูงไม่เหี่ยวเหี่ยวอ้วนเหรอ ไม่อ้วน
เดี๋ยวไม่อ้วนแต่เดี๋ยวต้องกิน จะได้ลดเท่าละเต
รสชาติเป็นไงลูก อร่อยไหม
เปรี้ยวหวาน
ไม่หรอ
เลย
อันนี้ขวดละ ขวดละ ยี่สิบบาทนะครับ ซื้อในเซเว่นมาวันนี้ ยี่สิบบาท แพงไหม
ไม่แพง แค่เหรียญสิบแค่สองอันก็พอ
ฮะ
แพงนะ
ป๊าป๊ากินข้าวเหนียวหมูทอดก็ยี่สิบห้าบาทได้ได้สองมื้อ <laughs> ใช่ป่ะ
ต่อไปรีวิวนี้
อันนี้ได้สามอึกสี่
นะ
อืม
อันนี้อะไรสิบอึก
เฮ้ยอันนี้ อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตั้งใจจะรีวิวต่ออีกอันหนึ่งเลยลูก ใช่ไหม
ก็มีหลายอันรีวิววันนี้ด้วย
ไม่ไม่แบ่งแยกคลิปเลยใช่ไหมเอางี้นะ โอเค โอเค เอามามา อันนี้ อันนี้เป็น
จะได้ยาวๆไม่ได้เรื่องสั้น
อันนี้เป็นอะไรลูก อ่านให้ป๊าป๊าฟัง
ไม่รู้อ่ะ
อืม อืม
อันนี้มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มันเป็นตันซันซู โคเรียวโซดาโซจูบอม
บอม
โคเรียวโซดา โซจูบอม มันต้องเป็น มันต้องเป็นกลิ่น
หอม
กลิ่นโซจูอ่ะ กลิ่นโซจูก็เป็นเหมือนกลิ่น
เบียร์
กลิ่น กลิ่นสิ่งมึนเมากลิ่นแอลกอฮอล์ แต่อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
แล้วก็มีวิตามินซีสูงมากนะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย
ทำให้นั่นเดินสู
วิตามินซีสูงก็นี่ไง
งเลย
แล้วมันก็ sugar free แอลกอฮอล์ฟรี เห็นป่ะ
แต่มันไม่มีแอลกอฮ
แอลกอฮอล์ฟรี sugar free หึ
อล์ มันแต่มันไม่มีแอลกอฮอล์
ใช่ เด็กๆกินได้ไง มันมีวิตามินซีสูง
แล้วเลยก็ตัวสูงด้วย
กินแล้วสดชื่นเขาบอก เอามาลองดู โซจูบอม no no แอลกอฮอล์ แล้วก็แอลกอฮอล์ฟรี แล้วก็ sugar zero อ่ะ ตั้งใจเปิดลองดูฟังได้มีเสียงซ่าไหม
กี่แคลอรี่วะ
โอ้ยหนัก แน่นใช่ไหมเลย
เออ อ่ะดูดิกี่แคลอรี่ อันนี้ไม่มีบอกอ่ะนะ
แต่ว่ามันหนัก
อ๋อ ศูนย์ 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 ศูนย์แคล ศูนย์แคล กินลดน้ำหนักได้ มาปามาเปิดให้
แน่น
อืม
แต่ว่าก็รีวิวอย่างอื่นก่อนไม่ใช่นม
อืม อืม
อุ้ย
อ่า อ่ะ มาดูว่ารสชาติจะเป็นไง
เนื้อแดง
อ่ะ ตั้งแต่ก่อนก็ได้
ตาเลยอะ
ซ่า ซ่าแล้วเป็นไงต่อ
เปรี้ยว
เปรี้ยวก็
มันเหมือนใส่มะนาวเข้าไปนิดนึงอะ
มันเป็นน้ำน้ำมะนาวจากตรงขวดเดิมหรือเปล่า
ไม่รู้
อืมเราลืมเราลืมกินน้ำล้างปากก่อนจะได้รู้รสชาติ
เดี๋ยวเอาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอืมอ๋อ
ต่อไปรีวิวอันนี้ก่อนเลย
อืม
ไม่ต้องแยกคลิปนะ เดี๋ยวคลิปมันไม่ยาวเดี๋ยวมันสั้นเกินไป
คือถ้าใครเคยกินโซจูอ่ะมันก็คือโซจูอ่ะ โซจูมันคือเหล้า
เหมือนค่ะ
เด็กๆกินไม่ได้แต่อันเนี้ยมันไม่มีมันไม่มีเหล้าแต่ว่ามันแต่งกลิ่นออกมาให้มันเหมือน
รสชาติก็เหมือน
รสชาติเหมือนเนี้ยตั้งโอ๋เคยกินโซจูอ่ะ
แม่กินเนี่ย
อ่า
อืม ต่อไปนี้
แล้วก็แบบว่าไปบีบมันโดนแล้วก็น้ำเปล่าไปขวด
หุยอันนี้เหมือนไอติมเลยอะดูดิ
ฮะ
เหมือนไอติมเลย
เออ
<laughs>
เปรี้ยวๆซ่าๆแล้วก็มี กลิ่นกลิ่นของมอลต์ กลิ่นของมอลต์มอลต์ก็คือ
กินอะไร กินอะไรอ่ะยังไม่ได้ดมเลย ใช่เป็นกินโซดา
กลิ่นโซดา โซดามีกลิ่นนะลูก
มะนาว
เอาอีกเหรอสองอย่างพอแล้วมั้ง
ตั้งแต่เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยเหรอ
แล้วแต่ก็จะรีวิวนมด้วย แต่รีวิวนมอันสุดท้าย
อืม
มารีวิววันนี้ก่อนเลยเหมือนไอติมชะมัด
อันนี้
เป็น เป็นเป็นน้ำไอติมหรือเปล่า
เดี๋ยวฟ้าดูกันนี้
น้ำไอติม
ตั้งแต่นมนั้นตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่วัน
โอเค
อันนี้ก็เป็นเอ่อกลิ่นโซจูนะครับโซจูเมลอนไอซ์
เดี๋ยว
โซจูเมลอนไอศครีม
เดี๋ยวมานะครับ ครับดูให้หน่อย ดูให้หน่อย
มองไม่เห็น
มันขวดนี้นะครับมันจะ
อันไหนอ่ะ
เอ่อ เขาว่ามันจะมีกลิ่นโซจูแล้วก็มีโซดา
สามสิบ
แล้วก็ม
หก
ี
ยังไม่หมดสามสิบหก
กลิ่นโซจูไอศครีม ไอศครีมเมลอน
ใช่ไหม
เป็นสูตรยอดผสมจากเกาหลีสูตรสูตรยอดนิยมจากเกาหลี
สี่
เนี่ย
หอมกลิ่นโซจูและไอศครีมเมลอน
สาม เดือนสาม
ไม่มีน้ำตาลไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ วิตามินซีสูง อีกแล้วครับท่าน
เดี๋ยวลบก็ยื่นแต่
ทำไมเขาต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้มันมี
เดี๋ยว
โอ้
มีประโยชน์เพราะว่ามีวิตามินนะลูกไม่เข้าใจ
ตัวขอนั่งหน่อย
ตั้งแต่มานั่งนี้มานั่งกับป๊านี่มา
โซเดียมแปดสิบเหมือนเดิม
โซเดียมแปดสิบ
ที่เหลือก็ส่วน
ที่เดิมก็ศูนย์แค่หมดโอเค อ่ะตั้งตรงตั้งโอชิมกัน
เอาแต่จริงมันแต่
ชิมกัน
เดี๋ยวอันแต่ไม่รู้รสชาตินะ
ตันซันซู
เดี๋ยวอันแต่รู้รสชาติทั้งหมดเลย
ตันซันซูโซจูเมลอน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันแต่เดี๋ยวอันแต่ชิมก่อน หนูไม่ต้องบอกรสชาติเลยเดี๋ยวชิมอย่างเดียว
ตั้งโอ
ห้ากระเด็นเลย
โอ้
ตาสาบ
ซ่าอีกแล้วมันซ่าหมดเลยลูกเพราะมันเป็นโซดาหมดเลย มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นเมลอนไหมอะ
หวานหวานด้วย
รู้จักเมลอนไหมเมลอนที่เรากินอะ watermelon ไอเมลอนก็คือ ที่เป็นลูกๆอะที่เรากินกันอะ มีกลิ่นไหม
มันเมลอนเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
นั้นมันไม่มีกลิ่นแต่นี่มีมีกลิ่นด้วย
เมลอน
อันนี้กลิ่นเมลอนเลยฮะ
อืม
มันเป็นกลิ่นเมนเมลอนเหม็นๆนะ
เฮ้ยไม่เหม็นหอมดีมากนะ ป๊าป๊าได้กลิ่นเมลอนนะแต่ว่าป๊าป๊าได้กลิ่น ได้กลิ่นน้ำลายตั้งแต่
เอ๊ะ
<laughs> หรือว่าน้ำลายเหี่ยววะนั่นคนแรกเลย
ต่อไปนะเจจะรีวิว
อืม อันนี้ถ้าใครเป็นหวัดนี่ หมดเลยนะครับ
แต่นั่นเตมีแต่น้ำมูกก้อนเนี่ย ต่อไปก็เป็นอันนี้ ไม่แยกร่างเลย
รูปไหน
โอ้ย
เป็นกลิ่นเมลอนผสมโซดา แล้วก็
เดี๋ยวดูอย่างเดียวนะให้นาเตนะ
แล้วก็มีกลิ่นโซจูหน่อยๆปลายๆเป็นไงอร่อยไหมลูกอันไหนอร่อยสุด
ให้นาเตชิมก่อนนะ ฟ้ามาเลย
อร่อยหมดเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
น้องนั้นมา
ทั้งหมดนี้นะครับขวดละยี่สิบบาทหมดเลย เราซื้อมาขวดละยี่สิบบาท
ยี่สิบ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 
เนี่ย
สี่ขวดแปดสิบบาทนะครับ
ยี่สิบ
เนี่ย
เดี๋ยวลุงลุงลุงตันจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราไหมครับ อันนี้ขวดใหม่อีกอันหนึ่งขวดนี้รสชาติใหม่นะครับ
ขอจับ ขอจับ
ตัวนี้รสชาติใหม่รสชาติอะไรลูก
แตงโม
อย่าดูรูปดิ
แตงโมกับสตรอเบอรี่
อย่าดูรูป
ไหน นี่ แตงโมสตรอเบอรี่
กินสตรอเบอรี่แตงโม
มีทั้งสตรอเบอรี่ทั้งแตงโมเลยมาดูดิ
ใช่ เนี่ยสตรอเบอรี่แตงโม
พาดูบ้าง
หกสิบสี่โซเดียมปะ
Yummy Love โอ้ย
มันไม่เลิฟ
เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับอันเนี้ย หนุ่มๆสาวๆคนกำลังมีความรักนะคะ คนกำลัง in love in love in love ใครเป็นแฟนตั้งโอนะครับ
มา มือ
เปิดเผยตัวมาได้เลย
เหมือนนั่นเตไปดีเป๊ะ
inbox มาบอกกับป๊าได้เลย
บอกบอกบอกนั่นเตด้วย
อืม
ไม่ใช่อะ
ไม่ได
ตั้ง้แต่มีแล้ว
เอามาเปิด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 ไม่เอาตั้งแต่เปิดเผยลูกไม่เอา
ใช่นั่น
โซเดียมเท่าไหร่นะ หกสิบห้าที่เหลือศูนย์หมด
เปิดเลยเดี๋ยวนั่นเตชิมก่อน นั่นเตจะ
ป๊าป๊าชิมก่อนมึงดิ
นั่นเตมัน
อืมให้ป๊าชิมก่อนนะ
ให้แบบเออป้าชิมก่อนก็ได้อืบเดี๋ยวเรื่องเตค่อยคนของ เดี๋ยวเมื่อออก
ตั้งโอ้ยน้อง
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ
แตงโมสตรอเบอรี่ ไม่ไม่ค่อยได้กลิ่น
มาดมไหม
อ๋อกลิ่นกลิ่นเหมือนนี่ไง สละไซเดอร์เลยอะ
ต่อไปรีวิววันนี้ด้วยนมนมอันสุดอร่อย
ฮะ
จ้า
หวานหวานซ่าซ่ามีกลิ่นเหมือนสละไซเดอร์
เอาปลาขึ้นเลย
แต่เขาบอกว่ามันกลิ่นแตงโมกับกลิ่นสตรอเบอรี่
ขอ น้ำ
อืมอันนี้เป็นนักชิมนะครับเป็นนักชิม เป็น tester มือทองเลยต้องล้างปากก่อนด้วยน้ำเปล่า
นั่นแต่ต่างหากนั่นแต่ต้องล้างด้วย
คืนนี้ใครตื่นขึ้นมาฉี่ตอนตีสามก็อย่าปลุกกับป๊านะครับ
ไม่ปลุกอยู่แล้วปลุกไปปลาก็ไม่ฟัง
<laughs> เป็นไงลูกเร็วๆรสชาติ
ซาซา อันนี้ด้วย
อันนี้อันนี้เป็นยูทูบเบอร์นะครับมือสมัครเล่นนะครับตั้งเต
อืม
แล้วก็ตั้งโอ
อันนี้ด้วย
สตรอเบอรี่
ที่ทำนี่
อันนี้ด้วย
มันนี้ไว้งวดหน้าได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้เราเอาเฉพาะของอิชิตันอย่างเดียว เนี่ยแล้วเดี๋ยวอีกทีนึงเดี๋ยวป้าป๊าถ่ายให้คลิปหนึ่งเลยเนี่ยมา อืม
ไม่ จะถ่ายรวมกัน
วันนี้เราก็ อ่ะมาดูถ้าเป็นตั้งโอตั้งโอจะเลือกรสชาติไหนครับสี่อันนี้เร็วๆให้เลือกหนึ่งอัน
นี่
โอเค น้ำผึ้งมะนาว
อยากกินอิชิตันน้ำผึ้งมะนาว
อ่ะตั้งเตือนเลือกอันไหนอันนี้ โอ้แล้วป๊าป๊าเลือก
ป๊าเลือกอันนี้
ไม่ไม่ไม่ป๊าป๊าชอบเมลอนป๊าป๊าชอบเมลอน ป๊าป๊าชอบน้องเมลอน
น้องเวลันนี่
น้องเมลอน
นั่
ปลาปลาปลาวันนี้นะเดี๋ยวมาถ่ายเรามาบันทึก เราเข้ามาถ่ายคลิปนึง บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน วันนี้เราหมดเงินไปแปดสิบบาทอะค่าน้ำนี่นะครับ ค่าน้ำสี่ขวดเนี่ยหมดไปแปดสิบบาท
อร่อย
อร่อย เราเอามารีวิวให้ลูกให้เพื่อนๆโดยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวนม
ถ้าใครจะให้รีวิวอะไรเนี่ยนะครับ ส่งมาให้เราด้วยนะครับ
คอมเมนต์เลย
เราจะได้ไม่มีไม่ต้องเสียเงินซื้อเองใช่ไหมลูก ใช่ป่ะ
เคมคอมเมนต์มาด้านล่าง
โอ้ คอมเมนต์อย่าลืมกด
ไลค์
กด
subscribe
โอ้โห เรามีช่องหรือยัง
เดี๋ยวไม่ค่อยมีคนเลย
สับสไครต์สับสไครต์ไงสับสไครต์ สับตะไคร้ <laughs> อ่ะบ๊ายบาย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 
ยังไม่